สวัสดีครับนักเทรดเดอร์ทุกท่านครับ EP นี้พบกันอีกครั้งนะครับ ก็มีข่าวมาแจ้งอัปเดต EA นะครับ ก็มีหลายส่วนที่ เพื่อนๆสมาชิกสอบถามมานะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ วันนี้ผู้พัฒนาก็ มีสิ่งที่ปรับเปลี่ยนให้เพื่อนสมาชิกใช้นะครับ เพื่อนๆครับ ราคาทองคำในช่วงนี้ก็มีความผันผวน สูงมากแล้วนะครับ การที่จะอ่านเทรนนั้นเป็นไปได้ยากครับเพื่อนๆครับ แต่ EA ตัวนี้นะครับ ถ้าหากปรับค่าเพื่อนๆปรับค่านะครับ ให้เหมาะสมนะครับ ก็สามารถรันผ่านเหตุการณ์นะครับ ไม่ว่ากราฟ จะวิ่งไปเทรนใดก็ตามนะครับ ก็พยายามที่จะ ทั้งแก้ไม้และ follow trend นะครับ เพื่อนๆครับ EA แต่ละตัวนะครับก็ ลักษณะเด่นแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆครับ อย่าง EA ตัวนี้ชื่อ EA Super Model นะครับ ผู้พัฒนาก็ได้เพิ่มเติม ทบทวนนะครับ ค่าให้เพื่อนๆเบื้องต้นนะครับว่าสามารถรันทองคำผ่านเทรนดังกล่าวหรือได้หรือไม่นะครับ ปรากฏว่าก็รันผ่านนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่งครับ แต่เพื่อนๆก็ต้องไปปรับดูนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนที่เปิดบัญชีเซ็นนะครับ เพื่อนๆครับ ก็อยากให้เพื่อนๆปรับค่าสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆดูค่าภายในที่ผู้พัฒนาปรับให้นะครับ ในส่วนแรกนะครับ เพื่อนๆครับ ที่ผู้พัฒนาปรับให้ก็คือเพิ่มเติมให้นะครับ พอดีลืมนะครับ ผู้พัฒนาลืมใส่ LINE token นะครับ LINE token ที่แจ้ง เมื่อเราปิดกำไรนะครับ ตอนนี้ใส่ให้แล้วนะครับเพื่อนๆครับ ครั้งที่แล้วผู้พัฒนา ไม่ได้ดูสังเกตตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้ใส่ตอนนี้ใส่ให้แล้วนะครับ ผู้ที่เข้ามารับชมเบื้องต้น LINE token ก็คือ เมื่อเราปิดกำไรนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือน ไปทางผ่านทาง LINE นะครับแอปพลิเคชัน LINE นั่นเองนะครับ เพียงแต่เราไป เอา LINE token นะครับ มาใส่ในช่องนี้นะครับ เพื่อนๆครับ LINE token มาใส่ในช่องนี้ แล้วก็เชื่อมอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อนๆสามารถ backtest ก็ได้นะครับ เพื่อนๆให้เปิด เซิร์ฟเวอร์ไว้นะครับ แล้วก็เปิดไลน์เพื่อนไว้นะครับ ลองเอา LINE token มาใส่ในขณะ backtest LINE ก็จะแจ้งเตือนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับ ก็ สำหรับ EA นะครับที่สำหรับเทรดมือนะครับ ผู้พัฒนาก็ได้ปรับเปลี่ยนให้ หลายส่วนนะครับ ผู้พัฒนาขอแนะนำ EA One Click นะครับเอาวันนี้ พอดีเป็นวันอาทิตย์นะครับเพื่อนๆครับ ผู้พัฒนาไม่สามารถ เทส ที่เป็นคู่เงินได้นะครับ ก็เลยมาอธิบายบิตคอยแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ จุดสังเกตนะครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้ เป็น EA Dynamic 10 นะครับ หมายความว่าเทรดมือก็ได้นะครับหรือจะตีเส้น trend line ก็ได้ เพื่อนๆครับทบทวนเรื่อง trend line ให้เพื่อนๆนิดนึงนะครับ เพื่อนๆครับ set trend line นะครับก็จะมี เราจะตีเส้นนะครับ line buy กับ line sell นะครับ ซึ่ง ลายตัวนี้นะครับ ก็คือลายที่สามารถ ทำหน้าที่เป็น buy stop หรือ buy ธรรมดาก็ได้นะครับ อย่างกรณีนี้หมายความว่า ถ้าราคานะครับปัจจุบันวิ่งขึ้นไปชนเส้นนะครับEA ก็จะเปิด order buy นั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าไอ้ตัวนี้ก็เปรียบเสมือน buy stop นั่นเองนะครับแต่เป็น buy stop ที่ไม่ได้วางออเดอร์ไว้ล่วงหน้านะครับ ไม่ได้วางออเดอร์ไว้ล่วงหน้า ในทางกลับกันนะครับถ้าเป็นเส้น sell นะครับเส้น sell จะอยู่ข้างล่างราคาปัจจุบันนะครับ มันก็หมายความว่าถ้าราคาวิ่งลงมานะครับ ชนผ่าน เส้น sell ตัวนี้นะครับก็จะเปิดออเดอร์ sell นั่นเอง ก็คือเปรียบเสมือนเป็น sell stop นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น EA ตัวนี้ก็สามารถทำ pending order ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ EA ตัวนี้สามารถทำ pending order ได้นั่นเอง ส่วนเส้นที่จะปิดกำไรแล้วก็ stop loss นะครับ ก็จะมีความหมายเหมือนกันทั้งสองเส้นนะครับมีความหมายคือปิดออเดอร์นะครับเพื่อนๆครับก็คือ close นะครับ ปิดออเดอร์นั่นเองนะครับ หรือจะเป็นเส้นที่เพื่อนๆ ใช้ในการ trailing ก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ สมมติว่าราคาวิ่งขึ้นไปได้กำไรแล้วแต่ยังไม่ถึงนะครับ เพื่อนๆอาจจะเลื่อน เส้น close หรือเส้นที่เป็น SL เลื่อนขึ้นไป เรื่อยๆตาม ราคาไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น SL หรือ Trailing ด้วยระบบมือนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจตรงนี้นะครับ นอกจากปิดแล้วก็คือสามารถเพื่อนๆสามารถขยับเส้น trend line ตัวนี้นะครับ ขึ้นไป กันกำไรไว้ก็ได้นะครับ แต่โดยปกติแล้วนะครับ EA ก็จะมี การปิดกำไร auto ให้ ในตัวโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นการปิดกำไรแบบอัตโนมัติให้อยู่แล้วนะครับ ครับ ตัวที่ปรับปรุง ถัดมานะครับเพื่อนๆครับ ผู้พัฒนาก็ได้ปรับ Signal นะครับ Signal ดูทางด้านซ้ายมือนะครับเพื่อนๆครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจอย่างนี้นะครับ ตัวใหญ่นะครับจะเป็น Signal จากการวิเคราะห์รายวันนะครับ Time Frame Day นะครับ Time Frame Day ส่วนคำว่า Scalping ตัวเล็กตัวนี้นะครับScalping ตัวนี้นะครับ จะเป็น Time Frame H4 นะครับ H4 กับ Time Frame H1 นะครับเพื่อนๆครับ ใช้ 2 ตัวนี้ร่วมกันแล้วก็ออกมาเป็นสัญญาณ Signal ตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้ปรับนะครับ ปรับให้สัญญาณตรงนี้สัมพันธ์กับสัญญาณตรงปลายแท่งเทียนนะครับ ที่ปลายแท่งเทียนของแต่ละแท่งนะครับ ก็จะมี Signal บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้อาจจะมองไม่ชัดนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบ Sig Sell นะครับ หมายความว่า มันจะเป็นการ sell นั่นเองนะครับ เพราะนั้น เพื่อนๆจะใช้วิธีการ ใดในการเทรดอย่างเช่น follow trend นะครับ ถ้า follow trend ตรงนี้มันจะต้องเป็น down trend นะครับ จะต้องเป็น down trend แล้วก็ เทรด sell อย่างนี้แสดงว่า follow trend ครับเพื่อนๆครับ หากเทรนใหญ่นะครับเป็น up trend แล้วตรงนี้เป็น sell นะครับ ก็เรียกว่า ก็มันก็คือจะสวนเทรนนั่นเองนะครับ อยู่ที่เพื่อนๆจะรอจังหวะfollow trend ไหมหรือเพื่อนๆจะ สวนเทรนเลย อันนี้ก็เป็นทางเลือกให้เพื่อนๆอีกทางหนึ่งนะครับ หมายความว่าตัวใหญ่นี่คือวิเคราะห์จากรายวันนะครับ ตัวเล็กคือวิเคราะห์จาก4ชั่วโมงและ 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้า 2 ตัวนี้สัมพันธ์กันแสดงว่า เทรนไปตามนั้นนะครับ ถ้า down ก็แสดงว่าเป็นเทรนลงนะครับ ถ้าตัวนี้เป็น up trend นะครับ แล้วก็ scalping buy แสดงว่าก็เป็นเทรนขาขึ้นทำนองนี้นะครับเพื่อนๆครับให้เพื่อนๆเข้าใจตามนี้นะครับ เพื่อนๆจะมากด buy sell ตรงนี้ได้เลยนะครับกำหนดจำนวนหลอตได้เลยนะครับ ก็เพิ่มเติมประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับในส่วนที่เป็น EA เทรดมือ ผู้พัฒนาได้เพิ่ม ให้ไปทุกตัวแล้วนะครับเพื่อนๆครับได้ปรับเปลี่ยนให้ทุกตัวแม้และก็ EA Auto ด้วยนะครับผู้พัฒนาก็ใส่ปรับเปลี่ยนให้ทั้งหมดแล้วนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับและอีกตัวหนึ่งที่ ผู้พัฒนาได้ ปรับนะครับก็คือ ดูนะครับเอา บิตคอยแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผู้พัฒนาขยายหน้าต่างกว้างๆนะครับ เทมเพลตที่ให้ไปนะครับเพื่อนๆก็สามารถ เรียกใช้ได้เลยนะครับ เอา dynamic แล้วกันนะครับ สิ่งที่ผู้พัฒนาได้ทำนะครับเพื่อนๆครับ ก็คือการปิดออเดอร์ที่มีจำนวนเยอะๆนะครับ 20-30 ออเดอร์ ให้มีความเร็วเร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ เร็วขึ้นขนาดไหนก็ เห็นข้อแตกต่างครับผู้พัฒนาได้ทดลองแล้วก็คือ ใน1วินี่จะปิดได้ประมาณ2ออเดอร์โดยเฉลี่ยนะครับโดยประมาณนะครับเพื่อนๆครับ ผู้พัฒนาจะทดลองเทรดด้วย trend line นะครับเพื่อนๆครับ ผู้พัฒนาจะเทรด sell นะครับ ผู้พัฒนาก็กด line sell ขึ้นมานะครับ ตัวล่างก็จะเป็น SL ใช่ไหมครับเพื่อนๆสามารถขยับได้นะครับเพื่อนๆขยับได้ ตัวบนก็จะเป็น Take Profit นะครับ ก็ขยับได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆครับขยับได้ เพื่อนๆจะ สมมติว่าตัวนี้เป็น sell นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆอาจจะใช้ลักษณะ ตีเป็นแนวเส้น ลายไว้ลักษณะนี้ก็ได้นะครับ ลายเพื่อให้ breakout ลงมานะครับแล้วให้ออกออเดอร์ลักษณะนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ หรือเพื่อนๆจะเรียกใช้ line buy เข้ามาอีกเส้นหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ปรับ <coughs> ตามเทคนิคเพื่อนๆนะครับอย่างเช่น เดี๋ยวผู้พัฒนา จะปรับเป็น แนวชายธงอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ หมายความว่าเราสามารถตั้งได้ทั้งสองเส้นนะครับเพื่อนๆครับ สามารถตั้งค่าได้ทั้งสองเส้นหมายความว่าถ้า breakout ขึ้นด้านบน EA ก็จะเปิด buy นะครับ ถ้าลงมาด้านล่าง EA ก็จะเปิด sell นะครับ อันนี้คือลักษณะ การเทรดด้วย trend line นั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ เมื่อเปิดออเดอร์แล้วนะครับ ทั้งสองเส้นนี้จะถูกลบอัตโนมัติเพื่อป้องกันการเกิดออเดอร์ซ้ำซ้อนนะครับอันนี้คือความ ที่ผู้พัฒนาตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวผู้พัฒนาจะลองเทรดนะครับเทรด20 ไม้นะครับเพื่อนๆครับ วิธีการตั้งค่านะครับ คลิกขวา กด Expert นะครับ แล้วก็ มาตั้งค่าที่ จำนวนออเดอร์ครับเพื่อนๆครับ ค่า default ของ EA ตั้งไว้ที่ 1 นะครับ ผู้พัฒนาจะตั้งใหม่นะครับ จะตั้งเป็น 20 นะครับ 20 ออเดอร์ เดี๋ยวจะปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ 20 ออเดอร์ ตกลง นะครับ อันนี้นี่คือการตั้งค่าภายในนะครับ ค่าภายใน สำหรับ บัญชีเซนนะครับ แนะนำเพิ่มเติมนิดนึงเพื่อนๆอาจจะ มาปรับ ตรงค่า lock profit break profit ตรงนี้ให้เป็นตัวเลขที่มากขึ้นก็ได้นะครับ เพื่อนๆครับ เพราะบัญชีเซนหน่วยตัวนี้จะเป็นเซนนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องการกำไรเยอะกว่านี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะใส่ เป็น100เซน200เซนอะไรอย่างนี้ เพื่อนๆก็ สามารถเติมศูนย์ได้นะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการปิด ไม่อยากให้ EA ปิด ออเดอร์เร็วหรือปิดกำไรเร็วเกินไปอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆลองปรับดูนะครับ บัญชีเซนไม่สามารถ backtest ได้นะครับ เพื่อนๆครับ บัญชีเซนไม่สามารถ backtest ได้ แล้วก็ไม่สามารถ run บัญชี demo ได้นะครับ เพราะว่าทาง Exness ไม่มีบัญชี run demo นะครับ แล้วเพื่อนๆจะ นำบัญชีเซนไปเทรด กับบัญชี เป็นเหรียญ อาจจะต้อง ปรับ เปลี่ยนนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆมันมีข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างเทรดแบบเซนกับเทรดแบบเหรียญนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านใดที่ เทรดเซนอยู่บัญชีเซนอยู่อยากไปเทรดเป็นดอลลาร์อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็ต้อง test ให้ดีๆนะครับ เพื่อนๆครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเคยชินกับบัญชีเซนเพราะว่าระบบมันต่างกันนะครับ เพื่อนๆครับ อาจจะต้องมีการปรับค่าต่างกันนะครับ แต่ผู้พัฒนานะครับ บัญชีนี้เป็นบัญชีที่ผู้พัฒนาพยายาม test ให้เพื่อนๆแล้วนะครับ ถ้าเป็นบัญชี มาตรฐานขึ้นไปนะครับ จนเป็นถึงบัญชีมืออาชีพสามารถใช้ค่านี้ได้เลยนะครับ ส่วนบัญชีเซน เท่านั้นเองนะครับ ที่ผู้พัฒนาแนะนำว่าบัญชีเซนก็ควรมาดูเรื่อง การปิดกำไร กับ lot size เท่านั้นนะครับ2อย่างนะครับ นอกนั้น ใช้ค่าของ default EA ได้นะครับ เพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับ เอามาดูนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับ 20 ไม้นะครับ ขอไปครับ พอเซตค่าแล้วหายเลยนะครับ ต้องตั้งใหม่ โอเคครับ อันนี้นะครับ อันนี้ เอาเป็น sell แล้วกันนะครับ ผู้พิจารณาจะ sell นะครับ อันนี้สมมุติเส้นที่เราตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ ขอไป ไม่ถูก ขอไปนะครับ อยู่ประมาณนี้สมมุตินะครับ เพื่อนนะครับผมจะสมมุติว่า ให้ราคาวิ่งมาชนเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อน trend line ไปชนราคาเลยนะครับ เดี๋ยวรอสังเกตมันจะออกออเดอร์นะครับ ตอนนี้ก็จะออกเรื่อยๆนะครับ20ออเดอร์ครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์สมมุตินะครับเพื่อนๆครับ เมื่อเปิดออเดอร์เสร็จนะครับ เส้นลายที่เรา เซตไว้ก็จะหายไปนะครับหายไป ก็จะปรากฏ ออเดอร์ตรงนี้นะครับจะบอก นะครับว่าเราติดลบหรือได้กำไรเท่าไหร่หรือ มาดูทางด้านขวามือก็ได้นะครับก็จะมีบอกว่าจำนวนกี่ออเดอร์นะครับเพื่อนๆครับ จำนวนกี่ออเดอร์แล้วก็ ได้กำไรเท่าไหร่นะครับผลรวมได้กำไรเท่าไหร่ ตอนนี้ยังไม่ได้กำไรนะครับเพื่อนๆครับเนื่องจากออก20ออเดอร์นะครับ ผมจะลองปิดเลยนะครับ ลองปิดออเดอร์ทั้ง20ออเดอร์ จะดูความเร็วนะครับ ผมจะมาที่มุมมอง terminal นะครับ terminal ผมจะไปดูที่ซื้อขายนะครับ ตัวนี้นะครับออเดอร์ก็จะออก 0.2 นะครับ20ออเดอร์นะครับ20ออเดอร์ เอาเพื่อนๆครับสมมุติว่าผมจะ ปิดหรือยัง ผมจะ close on นะครับเปิดกดตัวนี้ close on เลยนะครับ จะนับแบบไหนจะนับเป็นวิดูนะครับเพื่อนๆครับ นับตั้งแต่กดนะครับ ผมจะเริ่มกดแล้วนับดูนะครับ20ออเดอร์จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ กดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณครึ่งหนึ่งครับเพื่อนๆครับประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆครับเพราะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องห่วงว่า เมื่อได้กำไรแล้วจะปิดไม่ทันนะครับ ภายใน10ไม่ถึง10วินี่นะครับก็ปิดได้20ออเดอร์แสดงว่าปิดกำไร ถือว่าเร็วนะครับเพื่อนๆครับตัวนี้ถือว่าเร็วแล้วนะครับ คราวนี้หากเพื่อนๆเทรด หลายคู่เงินนะครับ แล้วมีออเดอร์เป็น10 20เพื่อนๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะครับเพราะว่าแต่ละคู่เงินก็จะปิดลักษณะคล้ายๆกันความเร็วเท่าๆกันนะครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเทรดแบบ scalping นะครับเพื่อนๆครับ เทรดข่าวเทรด กราฟแรงๆนะครับ เพื่อนๆก็สบายใจนะครับ แล้วก็ EA ก็จะมี break even มีระบบ trailing ครอบคลุม ให้เพื่อนๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น การใช้ trend line เทรดตัวนี้ก็จะเป็น ทางเลือก ที่เพื่อนๆน่าสนใจนะครับเพื่อนๆครับ คือ เทรด ก็เรียกว่าเทรดแบบรัวๆอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆอาจจะชอบลักษณะนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ การวางกลยุทธ์นะครับ การวางเส้น trend line เพื่อดูการ breakout อะไรต่างๆ นี้เพื่อนๆก็ทำได้สะดวกนะครับ ไม่ต้องตีเส้น trend line นะครับ เพียงแต่เพื่อนๆ mark จุดที่เพื่อนๆต้องการนะครับ ก็จะได้กลยุทธ์ของเพื่อนๆที่จะเทรดว่าจะ เป็นเทรนขึ้นหรือเทรนลงนะครับ แล้วก็มีสัญญาณนะครับเพื่อนๆครับ สัญญาณบอกเพื่อนๆว่าจะเทรดแบบใดนะครับ EP นี้ก็ มาอัปเดตและปรับปรุงให้เพื่อนๆ ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ ส่วน แนวคิดต่างๆนะครับที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังมองหาแนวทางว่าจะมี กลยุทธ์ใดนะครับที่ เป็นกลยุทธ์ที่ แปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะครับ และได้ผลนะครับ ผู้พัฒนาก็จะ นำมา พัฒนา EA ให้เพื่อนๆต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการจะใช้นะครับเพื่อนๆครับ ก็สมัครตามลิงก์ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ขอแจ้งเพื่อนๆที่เปิดบัญชีเพิ่มนะครับเพื่อนๆครับ ให้เพื่อนๆต้องเข้าไปดาวน์โหลดใหม่ในห้อง Google Drive ทุกครั้งนะครับที่มีการเปิดบัญชีเพิ่มนะครับ เพราะว่า EA ไม่ได้ลงหมายเลขบัญชีให้อัตโนมัติครับ ผู้พัฒนาต้อง ลงหมายเลขบัญชีให้ EA ด้วยระบบมือนะครับ ไม่ใช่ระบบออโต้นะครับเพื่อนๆครับ เพราะนั้นทุกครั้งที่เปิดบัญชีใหม่ เปิดบัญชีเพิ่มนะครับ เพื่อนๆก็ต้องไปดูวันอัปเดตของ EA นะครับ แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆเปิดบัญชีให้เพียงพอกับความต้องการของเพื่อนๆเลยนะครับ เพื่อนๆครับ จะเปิดบัญชีเซนบัญชี standard หรือบัญชีมืออาชีพ เพื่อนๆเปิดไว้เลยนะครับ เพื่อนๆครับ เพราะว่าเพื่อนๆจะไม่ต้องดาวน์โหลดใหม่หลายครั้งนะครับ โดยเฉพาะ ท่านที่รันบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ หากท่านเปิดบัญชีใหม่แล้วจะรันบนเซิร์ฟเวอร์ท่านก็ต้องมาดาวน์โหลดใหม่ แล้วก็ต้องอัพ EA ใหม่นะครับ บนเซิร์ฟเวอร์นะครับ อาจจะยุ่งยากเสียเวลานะครับเพื่อนๆครับ ก็แนะนำให้เปิดบัญชีให้เพียงพอกับ ความต้องการในการใช้เลยนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็แนะนำวันหมดอายุนะครับเพื่อนๆครับ หมดอายุตามนี้นะครับเพื่อนๆครับ เดือน 9 วันที่ 30 นะครับ อันนี้เดือน 7 อยู่นะครับ ก็ แจ้งเพื่อนๆเอาไว้นะครับ ก็จะอัพ ต่ออายุให้ก่อนหมดอายุประมาณก่อน 1 เดือนทุกครั้งนะครับ และเป็นช่วงที่ผู้พัฒนาถ้ามี EA อะไรที่ หรือมีการปรับปรุงนะครับ ก็จะปรับปรุง ตัวนี้นะครับ ในช่วงประมาณเดือน 10 นะครับ ก็จะต่ออายุให้เพื่อนๆถึงปีใหม่เลยนะครับ 2024 นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผลงาน ผู้พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ โหลดไป backtest ได้นะครับ สามารถ EA ตัวนี้สามารถรันบัญชี demo ได้นะครับเพื่อนๆครับ สามารถ ไปเทรดในบัญชี demo ได้นะครับ เพื่อนๆลองโหลดไป เทรดได้เลยนะครับ ถูกใจก็สมัครตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ EP นี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ